งาน built-in ที่เป็นสไตล์มินิมอล
มินิมอลครับ
ในงบประมาณอ่าหลังนี้งบประมาณเท่าไหร่ในการ built-in
สองแสนเจ็ดครับ
สองแสนเจ็ด วันนี้เราก็มาอยู่กับดีมเหมือนเดิมนะครับ อยากจะให้ดีมแนะนำงาน interior ของบ้านหลังนี้นิดนึงครับว่าเป็นสไตล์ไหนงบประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ก่อนที่จะออกแบบงาน interior เนี่ยแล้วก็หลังออกแบบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็คือเออสไตล์ที่ลูกได้คุยลูกค้าตั้งแต่แรกเป็นสไตล์โมจิมินิมอลนะครับก็คือ
อ่า
ดูอบอุ่นอุ่นแนวครอบครัวครอบครัวเนี่ยครับก็ ลูกค้าก็เลยส่ง ref มาให้ให้ดูแล้วก็งบประมาณลูกค้าตั้งให้ก็ประมาณสามแสนครับ
คือสามแสนเนี่ยมันไม่ได้แค่ห้องรับแขกใช่ไหมครับ แล้วมันจะรวมถึงห้องครัวด้วย
ตอนแรกก็คือครั้งแรกที่มาก็คือมาดูหน้างานก็ก็ได้มาปุ๊บมาวัดขนาดแบบ ส่วนไหนมาคุยลูกค้าว่าส่วนไหนที่ลูกค้าอยากอยากจะบิวส่วนไหนบ้างครับลูกค้าก็แจ้งว่ามีครัวกับผนังทีวีแล้วก็ก็อยากได้โทนไม้ๆขาวๆดูแบบ อบอุ่นเพราะแบบ ดูเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกัน
คือจริงๆอ่ะบ้านหลังนี้ครับมันจะเป็นความดูแลของบ้านรักแพร่ แล้วก็พอเสร็จงานบ้านประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เริ่มที่จะมาออกแบบเรื่องงานของ built-in แล้วใช่ไหมครับ ก็คือตอนที่มาออกแบบเนี่ยตอนที่เรามาวัดหน้างานตรงนี้ตรงนี้มันโล่งเลยใช่ไหมครับ คือมันจะเป็นงานโครงสร้างของตัวบ้านก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะบ้านเริ่มฉาบเริ่มปูพื้นแล้วก็มาลงพื้นที่วัดหน้างานเพื่อให้กับขนาดกับตอนออกแบบขนาดได้ตรงกันอย่างนี้ครับ
สังเกตเห็นตรงนี้นิดนึงครับ มันไม่ได้เรียบเสมอ กันใช่ไหม อันนี้คือการออกแบบเขาเรียกว่า ลักษณะยังไง
เหมือนถ้ามันเรียบหมดมันก็จะดูแบบอาจจะดูเรียบเกินไปเว้นช่องไฟเพื่อเพิ่ม volume ให้บ้านดูแบบดูไม่เรียบเกินไปดูแบบ อบอุ่นอุ่นขึ้นเนี่ยครับ
แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ตู้โชว์ด้วยใช่ไหมครับ ตัวงานก็เป็นแบบมินิมอลแล้ว แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบลักษณะของสี warm ด้วยให้ความอบอุ่นด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นจริงๆเป็นเป็นตู้ไม้บล็อกบอร์ดนะครับแล้วก็เราก็ เพิ่มความอุ่นด้วยการติดลามิเนตลายไม้แบบสีอาจจะดูแบบให้สว่างขึ้นมาหน่อยเพื่อแบบเพิ่มความอบอุ่นได้ดูแบบ โทนสะอาดตาแล้วก็เหมือนลูกค้าก็แบบไม่อยากให้มีฝุ่นเข้าไปในตู้นะครับเพื่อการทำความสะอาดที่ง่ายก็เราก็ออกแบบบานเฟรมให้ ปิดแล้วก็เรียบกับ ตัวตู้มากที่สุด
อ่าก็คือให้มันเสมอกับตัวตู้ตัวผิวตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับอืมอ่ะถัดมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นผนังมีการเล่น texture ในส่วนของร่อง ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นร่องยังไงครับ
เหมือนปกติเหมือนมันจะเป็นร่องลามิเนตแล้วเราจะ เหมือนถ้าออกแบบให้มันมีความแบบไม่เรียบเกินไปเราก็จะเซาะร่องแล้วก็ใช้สีตัวอื่นมาเล่นเพื่อเป็นสีขาวหมดมันจะดูเรียบไปหมดเราก็เลยใช้สีอื่นมาตัดเพื่อให้มีความแบบลึกดูมี volume มากขึ้นครับเหมือนสไตล์มินิมอลหรือว่าเนี่ยครับเขาจะไม่ให้เห็นแบบรอยต่อน้อยที่สุดหรือว่าถ้าพวก มือจับมันจะไม่ค่อยมีเราก็จะใช้เทคนิคการแบบเซาะร่องด้านใต้อย่างนี้ครับก็ดึงออกมา
อ๋อ ก็คือเป็นเขาเรียกว่ามือจับในตัวใช่ไหมครับถ้าออกแบบอ่านี่ไงก็สามารถเปิดได้
ใช่ครับซ่อนด้านใต้
นอกจาก ของโถงรับแขกแล้วก็จะมีห้องครัวอีกงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันไป สังเกตนะทุกคน เฟอร์นิเจอร์ห้องครัว การออกแบบในโซนของโถงรับแขกเนี่ยไปในโทนเดียวกันเลยแนะนำหน่อยตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
เข้ามาเจอโซนแรกก็คือเป็นช่องสำหรับใส่ตู้เย็นครับก็ตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็คุยลูกค้าก็จะคุยตั้งแต่แรกเหมือนเฟอร์นิเจอร์ลูกค้าอะไรก็จะส่งมาให้ดูทั้งหมดว่าอยากเอาเฟอร์นิเจอร์มานี้นะแล้วช่วยออกแบบให้เข้ากันหน่อยอย่างเนี้ยครับ
งั้นแสดงว่าใน สาม ดี ที่ส่งให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะมีการเลือกในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่เหมือนกับที่ลูกค้ามีในบ้านแล้วใช่ไหมลองมาจัดแต่งดูว่าเข้าไหมข้างบนนี้ก็มีจุดปลั๊ก มันเป็นช่องทีวีนะ มันมีมันมีจุดสัญญาณทีวีข้างบนแสดงว่าทำอาหารแล้วก็ดูทีวีไปด้วย
ใช่
<laughs> โอเคแล้วตอนนี้ก็มีจุดปลั๊กมาให้เหมือนกันใช่ไหมครับถัดมาฝั่งนี้เหมือนมีช่องข้างล่างนี้สำหรับอะไรครับเนี่ย
เหมือนเป็นช่อง จะเป็นชั้นเข็นเนี่ยครับเอาใส่เหมือนลูกค้าบอกว่าเอออยากได้แบบชั้นเข็นเหมือนเวลาทำครัวเนี่ย ก็จะเก็บเข็นเข้าไปได้มันจะไม่ได้แบบตั้งโชว์ด้านนอกมันจะได้ดูแบบเป็นระเบียบ
เหมือนเป็นชั้นเก็บของใส่ล้อแล้วก็เข็นเข้าไป
ใช่ครับ
เก็บไว้เก็บของอ่าอันนี้ก็การดีไซน์ของลูกค้าการออกแบบก็ถือว่าดีนะมันเหมือนกับว่าถ้าห้องครัวมันแบบไม่สะอาดหรือว่ามีความ ไม่เป็นระเบียบเนี่ยเราก็ไม่น่ามันรู้สึกมีความแบบที่ไม่น่าใช้ครัวเหมือนกับห้องนอนอะไรเงี้ยเนาะอ่าถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องด้วยข้อดีของการใส่กระเบื้องแบบนี้คืออะไร
เหมือนการทำความสะอาดง่ายด้วยแล้วก็แบบแข็งแรงทนทานครับ
ในส่วนของครัวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยฟังก์ชันมีอะไรบ้างมา
คอนเซปต์คร่าวๆคือบ้านหลังนี้จะเน้นแบบรับแขกเน้นโชว์อันนี้ครับก็เลยอยากให้ดูเรียบร้อยที่สุดดูเป็นระเบียบก็เลย
อ่า
ลูกค้าอยากได้แบบเหมือนตรงนี้ก็เป็นอยากได้บานเป็นเป็นกระจกนิดหน่อยนะครับเพื่อ
อ่าเปิดได้
ใช่เป็นบานเปิดขึ้นครับ
อ๋อแต่ว่ามันไม่ได้ล็อกใช่ไหมครับแค่เปิดแล้วก็หยิบของอืมเหมือนเหมือนเป็นโชว์ของนิดนึงเนาะตรงเนี้ย
ใช่ครับ หยิบของมา ตัวนี้จะ ใช่ ใส่แก้วไวน์จานสวยๆนะครับก็เลยอยากให้มีกระจกเพื่อเข้ามาแล้วจะเห็นของแต่งที่สวยๆอย่างนี้ครับ
เออ เออ และอย่างหนึ่งใส่ใจเรื่อง soft close เนี่ยทุกคนดูเนี่ยเห็นไหมมันค่อยๆลง
ใช่
เนี่ยพองัดเสร็จ เห็นไหม อ่าเดี๋ยวเป็น soft close ด้วยนะแล้วด้านบนล่ะครับ
ด้านบนตรงนี้ก็เป็นเหมือนอันนี้อาจจะชั้นเป็นชั้นเก็บเครื่องปรุงนะครับเก็บจานอะไรเนี่ยครับ
อืม อืมอุ้ยเยอะนะครับเยอะนะแล้วก็การออกแบบเขาไม่ได้เหมือนกันด้วยตรงนั้นนี่อย่างเป็นสองช่องใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เนี่ย ก็แบ่งเหมือนกัน
ใช่
นี่เห็นไหมเป็นสี่ช่องนะทุกคนดู
จริงๆชั้นตรงเนี้ยสามารถแบบถ้ามีของที่สูงกว่าเราก็สามารถปรับเปลี่ยนตัว ชั้นได้ครับเหมือนเป็นเป็นชั้นที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับ
อ๋อ อ๋อนี่ นี่ไงอันนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อเราสามารถถอดออกได้เลยคือหมายถึงว่ามันจะมีช่องตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือเราถอดตรงนี้ออกมา
ใช่
แล้วมาใส่ข้างล่างแล้วก็สามารถอ๋อเหมือนการเพิ่มพื้นที่เข้าไปอีก
มาส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นจริงๆตัวนี้มันเป็นตัวฮูดที่ต้องขึ้นไปนะครับชั้นส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้น
อ๋อเป็นชั้น
ใช่ครับ
เพราะเห็นบางหลังตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบเป็นท่อฮูดบิวปิดท่อฮูดเก็บอ่าฮูดดูดควันไว้ใช่ไหมครับอืม
เป็นชั้นของแก ต่อแบบก็คุยลูกค้าว่าลูกค้าได้ฮูดแบบไหนถ้าฮูดท่อตรงนี้มันจะใช้งานไม่ได้เนี่ยครับก็ลูกค้าบอกว่าใช้เป็นฮูดแบบติดผนังท่อมันจะออกไปด้านหลังแทนครับวันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้
อ๋อ อื ม
service อย่างนี้ครับ เหมือนเอาไว้โซ service hood
อ๋อนี่ไงนี่ทุกคน ดู มันจะมีช่องอ่ามีช่องตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
เออสามารถ service hood ตรงนี้ได้เลยถ้า hood มีปัญหาเนี่ย service ได้เพราะปกติงานบิวเนี่ยถ้าบิวไปแล้วคือมันติดไปเลยมันไม่สามารถแก้ไขได้
service ได้ครับ ใช่
ยกเว้นว่าเราจะรื้อมันออกไปหมดใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยเขาก็ใส่ใจนะการออกแบบทุกขั้นตอนนะครับคุยกับลูกค้าเนาะ
หรือออก ใช่ครับ
ว่าออกแบบยังไงแล้วพอดีไซน์ออกมาแล้วจะต้อง service ง่ายด้วยถูกไหมอืม
ใช่ เหมือนตั้งแต่แบบ ขนาดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเราก็จะถามลูกค้าตลอดว่า ลูกค้ามีขนาดเครื่องใช้ไฟฟ้าไหมครับจะได้ออกแบบให้เข้ากับตัวงานบิวหรือว่าสีของ ไออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นสีแนวไหนนะครับ
อื
มันจะดูเป็นโทนเดียวกัน
ม อืมโอเคแล้วในส่วนของด้านล่างล่ะครับฝั่งนี้ อันนี้จะเหมือนเป็นช่องใส่แก๊สไม่ใช่
เหมือนเป็นช่องเก็บของธรรมดาครับเหมือนแกะ
อืม เพราะว่าติดเตาไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับเราก็จะบอกลูกค้าว่าถ้าลูกค้าอยากได้เตาไฟฟ้าความหนามันจะประมาณนี้เราก็ต้อง นะครับเอาขอบมันลงมาสักหน่อยเพื่อให้มัน เวลา service ก็คือติดตั้งถ้ามองดีๆก็คือด้านใต้มันจะเป็นช่องที่ยกขึ้นได้พอดีเลยครับ
อ๋อก็คือสามารถอ่านี่ไงผมจับโดนละ
ใช่ครับเป็นตัวเตาเลยครับ
แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นเตาแก๊สอ่ะก็ได้แต่ว่าไซส์มันจะต้องใกล้เคียงกัน
ได้ ใช่ครับ
อืมโอเคเพราะว่าด้านล่างเนี้ยมันก็สามารถ
ใส่
ใส่ถังแก๊สได้เนาะโอเคแล้วก็ฝั่งนู้นแหละครับฝั่งนู้นมี
แก๊สได้ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนเป็นชั้นเก็บจานเก็บอย่างเงี้ยครับลูกค้าอยากได้เป็นชั้นเก็บ
เอ่อ เก็บของ
ใช่
นะแล้วการเก็บตรงนี้ก็มันเหมือนว่าการที่เราจะออกแบบห้องครัวสักห้องหนึ่งเนี่ย เรื่องของการเก็บของแล้วก็การหยิบใช้มันจะต้องสะดวกด้วยอย่างเช่นตรงนี้มันอาจจะเป็นมีดอะไรที่มันเป็นชุดทำครัวต่างๆที่มันหยิบง่ายหยิบขึ้นมาทำตรงนี้ได้เลยแล้วก็พื้นที่ผมว่าโอเคนะแล้วบางหลังเนี่ยเขาก็จะออกแบบตรงนี้ฝั่งนี้ให้มันเป็นไอแลนด์สำหรับเตรียมอาหารด้วยเนาะ แล้วนี้ก็เป็น บริเวณของการอุ่นอาหารนอกจากตรงนี้เนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งหลังใช่ไหมครับที่ออกแบบห้องครัวแล้วก็โถงรับแขกด้วย
ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยไปดูห้องครัวของบ้านอีกหลังหนึ่งเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝด
ใช่
โอเคไป
อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังที่สองก็คือคอนเซ็ปต์ก็คือหลังนู้นเป็นหลังใหญ่หลังนี้เป็นหลังเล็กครับก็คือหลังนี้ลูกค้าจะบอกว่าเน้นใช้งานหน่อยส่วนมากจะมาอยู่หลังนี้เวลาปาร์ตี้ก็จะหลังนู้นกันอย่างเงี้ยครับ
สังเกตเลยว่าเน้นใช้งานเนี่ยตัวนี้ฟังก์ชันเยอะมากนอกจากตู้โชว์แล้วมีชั้นเก็บของด้วยนะครับแนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้นะครับก็คือตอนแรกก็สไตล์เหมือนเดิมก็คือมินิมอลนะครับก็คือจะเน้นแบบความเป็นไม้อบอุ่นขึ้นหน่อยเพราะหลังนี้จะอยู่เยอะสุดเน้นเรื่องของความอบอุ่นการใช้งานมีช่องเก็บของเยอะๆอย่างนี้ครับด้านนอกก็ต้องดูเรียบร้อย
อ่า
เป็นมินิมอลนะครับ
ก็สามารถเก็บได้แล้วก็โชว์ได้
ใช่ครับ
ในฝั่งนี้ด้วยแล้วก็มีการตรงนี้จะมีการเล่นระแนง
ใช่
ใช่ไหมครับเอ่อตอนที่ออกแบบเนี่ย บ้านปกติเขาก็จะฝังตรงผนังไปเลยแล้วสมมติว่าถ้าบ้านที่
ใช่
เขายึดกับผนังไปแล้วชุดไฟชุดปลั๊กสัญญาณทีวีเนี่ยตรงนี้ เราสามารถย้ายออกมาได้ใช่ไหมครับ
เราจะถามลูกค้าว่าลูกค้าตรงนี้จะติดทีวีตรงไหนอย่างเนี้ยทีวีขนาดเท่าไหร่เหมือนออกแบบนะครับเราก็ต้องออกแบบก็ต้องถามขนาดทีวีเพราะไม่นั้นเดี๋ยวบางทีไซส์มันจะใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็ตัวปลั๊กไฟแล้วก็ ลูกค้าว่าทีวีตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะย้ายออกมาให้มาอยู่หน้าบิวงานบิวเนี่ยครับ
อืมก็ไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมครับถ้าเราย้ายออกมาส่วนของทีวีที่บอกว่าขนาดของทีวีก็มีส่วนในการออกแบบของบิวด้วยใช่ไหมครับถ้าทีวีมันเล็กไปเราออกแบบบริเวณนี้มันใหญ่มันก็ดูไม่
ใช่ครับ ใช่
สมดุลกันถูกไหม
ใช่
ฝั่งนี้ก็ยังมีฟังก์ชันตรงนี้โชว์ได้ข้างบนก็เก็บของได้นะครับแล้วก็ข้างบนก็มีฝ้าด้วยนะรับกับความเป็นมินิมอลเนาะอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบถ้าเราออกแบบไปติดนู่นมันจะก็ชนหน้าต่าง
อ่าใช่
ถามลูกค้าว่าหน้าต่างประมาณเท่าไหนลูกค้าจะติดอะไรบ้างหน้าต่างเนี่ยครับจะเป็นมุ้งลวดถ้าเปิดมา เราก็จะเปิดได้พอดีเนี่ยครับ
อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของงาน built-in เนาะคืองาน built-in มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนการแต่งหน้าคือบ้านเสร็จแล้วก็มาแต่งหน้าแต่งบ้านให้มันดูดีขึ้นถูกไหมอ่าถัดมาจากตรงนี้ก็คือมันจะมีห้องครัวใช่ไหมครับอยู่ฝั่งนู้นไปเดี๋ยวทุกคนพาไปดูห้องครัวกัน แต่ว่าครัวห้องนี้มันไม่ได้ใหญ่ มันไม่ได้ใหญ่เท่ากับบ้านที่เราผ่านมาเมื่อกี้เนาะ อันนี้การออกแบบแล้วก็ฟังก์ชันเป็นยังไงบ้าง
เหมือนโจทย์ตอนแรกลูกค้าหลังที่สองคือจะเป็นหลังที่ใช้งานจริงๆนะครับก็คือ
อืม
เน้นเน้นการใช้งานแบบฟังก์ชันเยอะๆมีช่องเก็บของเยอะๆแบบลูกค้าอยากใช้พื้นที่ทุกส่วนให้แบบ ให้คุ้มอย่างเงี้ยครับก็คือจะได้เป็นครัวตัวตัวยูแบบเต็มพื้นที่ครับ
อ่า เหมือนคอนโดนะ
ใช่ครับ
เหมือนคอนโดเล็กๆเป็นโซนแบบทำอาหาร
ลูกค้าก็คือหลังนี้อยากมีช่องเก็บของเยอะๆใช้งานได้จริงนะครับก็ถ้าเป็นตรงนี้ก็ช่องที่ไว้ service สำหรับตัวซิงค์ล้างจานเนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ใส่แก้วล้างเสร็จก็จะตากให้แห้งแล้วก็เป็นชั้นเก็บของใส่จานใส่แก้วได้เยอะๆเนี่ยครับที่จุดสังเกตแตกต่างหลังแรกก็คือตัวนี้จะเป็นตัวทับหินก็คือจะใช้งานหนักหน่อยก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น ตัวหินครับ
อืมถ้าตรงนี้มันจะเป็นไม้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
เป็นครัวหนักได้
ถ้าเราทำงานหนัก สมมติว่า อ่า มีการตำน้ำพริกหรือยังไง
ใช่มันมันจะชำรุดง่ายถ้าเป็นไม้ครับ
อ๋อ โอเค ตรงนี้ก็สังเกตว่ามีเป็นผนังกระเบื้องเหมือนกันใช่ไหมครับ อืม
แต่หลังนี้จะ ลูกค้าจะอยากได้แบบเป็นบานกระจกเยอะๆหน่อยนะครับก็
อ่า เหมือนแบบบ้านหลังเมื่อกี้ก็คือด้านบนเขาจะมีจุดที่แบบซ่อนไว้ได้เป็นแบบบานทึบ ตรงนี้ก็เป็นบานกระจกด้วย อ่า เปิดแบบนี้ใช่ไหมครับ มีชั้นเก็บของ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของฮูดก็สามารถ
เปิดสวิตช์ได้ครับ
สวิตช์ได้ ใช่ไหม อ่า
เป็นจะเป็นตัวเล็กลงมาหน่อย
อืม เพราะว่าเตาก็ไม่ได้ใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
เน้นทำนะ ผมว่าหลังนู้นน่ะเน้นทำมากกว่าขนาดใหญ่กว่า
ใช่
แต่ฝั่งนี้ก็ อ่ะ ยืนคนเดียวก็ อืม เต็มแล้วนะครับ
เต็ม
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บของเหมือนกัน สามารถเก็บมีดได้ เก็บจานได้เนาะ
มี
อ่า อันนี้ก็เป็น อ่า ตรงนี้เป็นจานนะครับ
ใช่ครับ
อ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของงาน built-in ที่เป็นสไตล์มินิมอล
มิมิมอลครับ
ในงบประมาณ อ่า หลังนี้งบประมาณเท่าไหร่ในการ built-in
สองแสนเจ็ดครับหลังนี้
สองแสนเจ็ด หลังนู้น สามแสน อ่า ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อ built-in ได้ เอาอย่างนี้ให้ดรีมฝากช่องทางของ Interior นิดนึงครับ แล้วก็ผลงานของ Interior ด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็มีสามช่องทางติดต่อหลักๆนะครับก็คือมี Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ก็ชื่อว่าบ้านรักอินทีเรียครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ครับ
ถ้าใครมีบ้านที่เสร็จแล้ว หรือว่าเป็นลูกค้าของบ้านรักเอง อยากจะ built-in ก็สามารถมาพูดคุยเรื่องของงบประมาณกับ Interior ได้โดยตรงเลยใช่ไหมครับ มีเบอร์ติดต่ออยู่ที่หน้าเพจแล้ว โอเค แล้วก็ในครั้งต่อไปเนี่ย เราจะพาทุกคนไปดูงาน Interior การออกแบบภายในหลังไหนอีกที่ไหนอีกก็กดติดตามช่องทางของบ้านรักเราด้วยนะครับ วันนี้ผมกับดีมต้องลาไปก่อนแล้ว เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ